แล้วนีโม่ก็เลยบอกว่าปลากระเบนไม่ต้องตกใจนะอันเนี้ยป้าของนีโม่เองใช่ป่ะ
อันนี้ จุดมากระเบน
เอาจุดปลากระเบนไหนดูจุดปลากระเบนสิไหนจุดกระเบนใส่ก้น
อั นนี้จุดจะไปบี
ไหนก้นใส่ก้นสิปลากระเบนทำไงเออว่ายน้ำกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกกระดุกกระดิกใช่ไหมคะ
อันนี้บีน่า
เออแล้วไงคะแล้วในที่สุดทุกคนก็
อันนี้บ้านนีโม่กับบีน่ากับ
อ่ะใส่แว่นดำน้ำใส่แว่นดำน้ำดู
ป้าชนะกับกระเบน
ปลากระเบนเอาแล้ว
ดิปะนีโม่มีเป้าใส่แว่นดำน้ำเร็ว
ปลากระเบนมาแล้วนีโม่ก็เลยใส่แว่นเพื่อที่จะได้เห็นปลากระเบนแล้วก็มองขึ้นไป้บนทะเลโอ้โหปลากระเบน
ใส่แว่นดำน้ำ โอ มองลงมองลงลูกทะเลอยู่ข้างล่างไม่ใช่ฟ้า
แล้วก็มองลงไปข้างล่างด้วยโอ้โหนี่มันเป็นยังไง้เนี่ยใส่แว่นแล้วชัดมากเลยนีโม่ก็เลยบอกว่าป้าแอนนีโม่ขอแว่นของป้าแอนได้ไหมป้าแอนก็บอกได้อ่ะนีโม่เอาไปใส่นะจุ๊บ
มองลงไปข้างล่าง โอ ย จุ๊บ
นีโม่เอาไปใส่จุ๊บ
อุ้ย
โอ้โหเห็นชัดมากเลย นีโม่กลายเป็นตัวใหญ่เลยใช่ป่ะ
ก็เป็นบีน่า
เนี่ย
กลายเป็น
เนี่ย
ตัวใหญ่เลย
มีพี่เขาด้วยเหรอสักพักพี่ฉลามก็กลับมาอีกแล้ว
อุ้ย
แล้วทำไงหนึ่งนีโม่สองตัวทำไงแอบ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 ปิดตา
แอบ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  นีโม่สองตัวแอบแอบแอบ
แอบแอบโอ้ยโอเคแล้วพี่ปลาฉลามตัวว่าย ไปแล้ว ปลาฉลามไปแล้ว
กลับมาได้แล้วค่ะนีโม่
นีโม่กลับมา
นีโม่กลับมา
นีโม่กลับสักพักก็มีปูสีสวนสองตัวมา ฟังรู้เรื่องไหม
แล้ว นีโม่
แล้วไง
ยังไปยังให้
เดี๋ยวแล้วนีโม่ก็ร้องเพลงด้วยนีโม่ร้องเพลงอะไรนะคะ
มีมาร้องเพลงว่าอะไร
บุ้มบุ้ม
โอทะเล
บุ้มบุ้มบุ้ม
โอทะเลแสน
อันนั้นมันปลากระเบน แล้วร้องไงนะคะโอทะเล
มีอันนี้ด้วย มีเพชร
แล้วไงสักพักนึง
มี
มีกากเพชร
อันนี้
ใช่ว่ากากเพชร
ใหญ่